สวัสดีครับผม Auto mechanics นะครับ วันนี้จะมาอธิบาย ระบบสตาร์ทลื่น ลื่นคือมันไม่เกาะ มันสตาร์ทแล้วหวามครับ อาจจะงงแล้วสิครับว่าผมเอาสองตัวนี้มาทำไม ระบบสตาร์ท บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ไอ้ระบบสตาร์ทนี่มันต้องเกี่ยวกับ คลัตช์แผ่นดิ คลัตช์แผ่นหมดมันก็สตาร์ทไม่เกาะนะครับ ตัวนี้เป็นคลัตช์ออโต้นะครับดูนะ จานครับ ไอ้คลัตช์แผ่นเนี่ยก็เกี่ยวครับ แต่ตัวนี้ ก็เกี่ยวเหมือนกันครับ ตัวนี้ ไอ้รังคลัตช์เนี่ยรังคลัตช์3ก้อนเนี่ยก็เกี่ยวครับ เกี่ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายครับ ก่อนอื่นครับจะมาบอกอาการของคลัตช์แผ่นกันครับ ว่ามันลื่นยังไง อาการคลัตช์แผ่นลื่นใช่ไหมครับ เวลาเราสตาร์ทปุ๊บ ตัวนี้ สมมุตินี่เป็นรังคลัตช์แผ่นนะครับ จะหมุนใช่ไหมครับ แล้วคลัตช์แผ่นจะเกาะ เกาะให้รังคลัตช์มันหมุนแล้วมาขบตัวนี้ครับ แต่ถ้ารังคลัตช์แผ่นมันลื่นเมื่อไร คลัตช์แผ่นหมด มันจะสตาร์ท ไม่เกาะ มันจะหวามหวาม แต่ ในความรู้สึกที่มันหวามเราก็ยังรู้ครับว่ามันหนืดอยู่ มันหนืดแล้วมันเกาะอยู่ครับ มันจะสตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่ง ประมาณนี้ครับ รังคลัตช์แผ่นที่มันลื่นนะครับ แล้วเมื่อเราขี่รถไป อาการของรังคลัตช์แผ่นลื่นนะ ไม่ใช่ตัวนี้ครับรังคลัตช์แผ่นอีกตัวครับ แต่ผมไม่ได้เอามา ตัวนี้เป็นรังคลัตช์3ก้อน เมื่อเอาตัวไปปุ๊บ เราสับเกียร์ปุ๊บ เราจะส่งคันเร่งนะ เครื่องมันจะเร่งขึ้นเลยครับ แต่ว่ารถมันจะไม่ไปครับ ประมาณนั้นครับ ของรังคลัตช์แผ่นลื่นครับ อันนั้นจบไปแล้วครับ เดี๋ยวมาต่อตัวนี้ครับ กลไกทำงานตัวนี้จะต่อจากรังคลัตช์แผ่นครับ รังคลัตช์แผ่นหมุน ดูมือผมนะ หมุนปุ๊บ รังคลัตช์แผ่นจะหมุนซ้ายปุ๊บ จะมาขบเฟืองตัวนี้ เฟืองตัวนี้จะหมุนขวาปุ๊บ หมุนขวานะ ดูดีๆนะ หมุนขวา จะมาขบตัวนี้ ข้อเหวี่ยงก็จะหมุนไป หมุนขวาไปครับ ขวาไปประมาณนี้ นี่ครับ เมื่อ รังคลัตช์แผ่นขบปุ๊บ ตัวนี้ทำงานปุ๊บ ตัวนี้ถ้ามันเสีย รถก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ติดเป็นบางทีครับ ลื่นหวามๆ ตัวนี้ถ้าพังปุ๊บ มันจะหวาม จะไม่มีความหนืดเลยครับ โอ้โห สตาร์ทนี่เหงื่อตกนะครับ ยันแรงก็ไม่ได้ครับ จุดของมันครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่อยู่ในนี้เลยครับถอดกิ๊บออกเลยครับนี่ อันนี้เป็นลูกปืนวันเวครับมันจะหมุนได้ทางเดียวครับ มันจะหมุนได้ทางเดียว มันจะหมุนไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราใส่เพลาเข้าไปปุ๊บ มันต้องหมุนไปทางนี้ไม่ได้แต่ตัวนี้ยังไม่ใส่เพลามันหมุนได้อยู่ครับแต่มัน ก็ห้ามหมุนไปฝั่งนี้ตอนที่ยังไม่ใส่เพลาครับเพลาเข้าเบียร์ เห็นไหมมันหมุนได้เนี่ย นั่น แต่มันหมุนไปทางนี้หมุนไม่ได้ครับ หมุนไม่ได้ แต่ถ้ามันเสีย ตัวนี้เนี่ยครับมันเสีย เราใช้นิ้วหมุนดูไม่รู้ครับว่ามันเสียไม่เสียเพราะนิ้วเราไม่แรงเท่าตีนครับ เพื่อนดูนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายดู ผมจะเอาตัวนี้มาประกอบเข้าตัวนี้ครับแล้วหมุนแรงๆให้ดูครับถ้ามันลื่นปุ๊บ มันเสียครับอย่างนี้นะครับใช้ไม่ได้ครับ ถ้าเราหาตัวนี้ไม่เจอเปลี่ยนคลัตช์แผ่นไป10 ครั้งก็ไม่หายครับ หาดูนะเดี๋ยวผมจะวางอย่างนี้แล้วกัน ทางนี้หมุนขวานะ ทางนี้หมุนซ้าย หมุนมาหาตัวผมคือหมุนซ้าย ผมประกอบให้ดู หมุน ตัวผมอยู่ฝั่งนี้นะ ตัวผมอยู่ฝั่งนี้ นี่ผมประกอบแล้ว ไม่ชัด อันนี้หมุนซ้าย หมุนซ้ายคือฟรี ดูพอข้อเหวี่ยงไม่หมุนเลยนะหมุนซ้าย ใส่สุดละ แต่นี่หมุนขวาครับ หมุนเบาๆมันติดมันเกาะอยู่นะครับอันนี้หมุนขวา พอข้อเหวี่ยงหมุนด้วยดูหมุนขวา หมุนขวานี่หมุนซ้าย กำให้แน่นละหมุนซ้าย แต่ผม จะกำให้แน่นแล้วหมุนขวา หมุนขวานี่คือระบบสตาร์ททำงานคือจะให้เพลาข้อเหวี่ยงหมุน ผมจะกำให้มันแน่นครับดูครับ เพื่อนสังเกตดูตัวนี้ครับ เดี๋ยวเอาไว้ใกล้กัน ตัวนี้ผม mark ไว้กับตัวนี้ ตามเมื่อใดที่ผมกำข้อเหวี่ยงแน่นคือมีลูกสูบมีอะไรที่มันแน่น แล้วจะสตาร์ทไปทางขวา ให้รถมันติดครับ โดยแรงของตีนครับ อันนี้แต่เป็นแรงของมือกลับมาใหม่ครับ ตรงกันละ ผมจะบิดไปทางนี้ครับ ทางนี้คือรถติด ถ้ามันรูดปุ๊บ นั่นแหละครับตัวนี้เสีย ดูนะ หนึ่ง สอง ต้องแรงๆหน่อยครับ ดูนะครับ มันจะเป็นบางทีครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ นี่ตรงกันแล้วนะ มันจะบิดมาหน่อยนึงปั๊บ ปั๊บ เพลาไม่ได้ขยับเลยนะ อันนี้คือหมุนขวานะครับ คือมันเสียครับเนี่ยมันจะเป็นบางที เนี่ย อาจจะงงครับ แต่มันเสียจริงๆครับตัวนี้ หามาตั้งนานครับ แล้วผมก็จะไปเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยครับ เนี่ยดู เนี่ยเห็นไหม ปกติมันจะเกาะไปอย่างนี้เลยครับ จับแน่นเท่าไหร่ครับดูดิแน่นไม่แน่น แน่นไม่แน่นเลยเกร็งจนมือขึ้นนะ แล้วก็ถีบ ปั๊บ ปั๊บเข้าเหวี่ยงไม่ได้ขยับเลย ถ้านี่เข้าเหวี่ยงขยับนะจะเป็นอย่างนี้หมุนอันนี้หมุนเบาๆ แต่หมุนแรงครับดู มันจะเป็นบางทีครับ จะเป็นบางที สรุปเลยครับ นี่ ใครที่หาปัญหาไม่เจอ